สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เอคิดว่าวันนี้หลายคนน่าจะเห็นคลิปนี้แล้วอะคลิปอะไรเอ มาดูพร้อมกันค่ะ
ใช่ ก็เลยไม่ได้สงสัย
เนียนมากค่ะ
เนียนมากเอ้ยสวัสดีค่ะ
เนียนมาก สวัสดีค่ะคุณแม่
สุขสันต์วันเกิดอายุ 49
ฉลองวันเกิดในละครอีกแล้ว
เลยเหรอ
บอกอายุด้วย
48 48 47
อืม
47 แต่ว่าหน้าตา 30 เองนะคะ
อุ้ยวัยเดียวกัน
อายุเท่าไหร่ครับ
15
ฮะ
พูดผิด16
อายุ16เองเหรอ
เออ
ไม่ใช่17เหรอ
ไม่ยัง ยอมแก่เฉยๆนะ
8 9 20
โลคี
อะไรอะเอ ก็คือมันเป็น2เหตุการณ์เนาะ มันเป็น2เหตุการณ์ของน้องออมใช่ไหมนะคะ เหตุการณ์ที่ว่าคือยังไง ก็ที่เราอย่างที่เห็นกันแหละ 1 แม่ก้อย แม่ตัวเองแท้ๆ อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมคะ Happy Birthday แม่ก้อย ถูกวันจ้า แต่ ลืมจ้ะว่าแม่ตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย บางทีเอก็ต้องนึกดีๆนะ อย่าว่าแต่อายุคุณแม่เลย ตอนเนี้ยอายุตัวเราเองหยุดนับไปแล้ว ตั้งแต่23 ว้าย เออายุเท่าไหร่อะ คือบางครั้งอะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความเข้าใจเนาะ คือแต่ละครอบครัวเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน อย่างครอบครัวน้องออม น้องออมบอกเองว่าก็ บ้านน้องออมออกแนวสไตล์แบบ ไม่ใช่ว่าทุกวันเทศกาลจะต้องแบบว่า จะต้องมีอะไรใหญ่ๆ เลี้ยงใหญ่ๆ ถ้าเธอลืมวันเกิดฉัน ฉันจะต้องแบบงอนแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย ดูจากหลากหลายเหตุการณ์ ถ้าใครติดตามน้องหลิงน้องออมมาจะรู้ว่าบ้านน้องออมอ่ะ จะค่อนข้างเรียบง่ายสำหรับไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ บางทีน้องออมก็ลืม นะคะ คือไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญนะ อย่างเช่น ทุกวันเกิด อย่างสมมติ วันเกิดหลิงออมอย่างเงี้ย พี่หลิงแลดูว่าจะให้ของขวัญน้องออมอะไรอย่างเงี้ย แต่กับวันเกิดพี่หลิงไหนล่ะของขวัญจากน้องออมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดเป็นประเด็นเหมือนกัน ก็คือซึ่งน้องออมเคยบอกมาแล้วว่าก็ ซึ่งพี่หลิงเป็นคนบอกเองด้วยซ้ำว่าน้องออมเป็นคนที่ส่วนมากก็ให้ของขวัญพี่หลิงอยู่เรื่อยๆแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญ เนื่องจากครบรอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนอยู่แบบสบายๆ ทั้งๆที่ถ้าใครติดตามน้องหลิงน้องออมมาจะรู้ว่าน้องออมเนี่ยหญิงจ๋านะ ค่อนข้างเห็นอย่างเงี้ย บางทีแต่งลุคบอยๆพี่กรณ์น่ะ แต่จริงๆข้างในอ่ะหญิงจ๋านะ เป็นแม่บ้านแม่เรือน จัดข้าวจัดของ แสดงว่าน้องออมอ่ะ มีความ feminine ในทางที่ถูกต้อง คืออะไรเอ คือมีความ feminine ก็คือความเป็นผู้หญิงอ่ะ จัดบ้านจัดเรือน เช็ดนั่นเช็ดนี่เช็ดได้ทั้งวัน อยู่บ้านว่างๆก็จะมาจัดห้องอะไรอย่างเงี้ย จัดได้เป็นวันๆ อันนี้คือความเป็น feminine ใช่ป่ะ เอ ฉันเป็นผู้ชายฉันก็จัดเหมือนกัน แน่ใจนะว่าชายแท้เสียงอย่างนี้เลยเสียงอย่างห้าว แสดงว่าเป็นเรื่องของบุคคลแล้วกันไม่ได้เกี่ยวกับเพศนะ แต่ใดๆในความเป็น feminine บางคนก็จะแบบ ขี้น้อยใจ ถ้าคนรักลืมวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องบางคนเป็นเรื่องเป็นราวนะ น้อยใจนะ แต่กับน้องออมหรอ ก็น้องออมไม่น้อยใจไง เพราะพี่หลิงจำได้ตลอด ก็ว่ากันไปแต่เอว่า เนี่ยขนาดเหตุการณ์ตามคลิปอะนะ แม่ก้อยก็ไม่ถือสา น้องออมบอกแม่ก้อย ครบรอบอายุ 49 ปีปีก่อน แม่ก้อยบอก 47 นะ 47 ก็ไม่ได้โกรธน้องอะไร ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรที่จะต้องมาเป็นประเด็น คือชีวิตตอนนี้มันมีอะไรหลายเรื่องที่สำคัญและน่าเป็นประเด็นมากกว่าแค่จำอายุผิดอะไรอย่างนี้ป่ะ คือถ้าจะนับให้ถูกน้องออมก็นับได้แหละ ก็คือต้องมาไล่เรียงแล้วก็หักลบอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่านี่ก็เดาไปก่อนเลยว่า 49 เดี๋ยวแม่ก็เฉลยมาเองว่า 47 อันนั้นคือปีก่อนนะ ล่าสุดน้องอาร์ตน้องชายแท้ๆใช่ไหมก็ยังจำแบบว่า อายุเท่าไหร่ใช่ไหมน้องอาร์ตบอกอายุ 16ใช่ไหมน้องออมบอกอ๋อ16หรอไม่ใช่17อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เนี่ยคอมเมนต์จากต่างชาติแฟนๆดูแล้วก็ขำบอก น้องออมจำอายุใครบ่ได้เลย แม้กระทั่งอายุตัวเองหรือเปล่าอายุตัวเองนี่เอาจริงเองจำอายุตัวเองไม่ค่อยได้เลยต้องตั้งสติดีๆก่อนสตาร์ทเลิกนับไปแล้วค่ะไม่ใช่อะไรนะมันเยอะอบ เอแซวตัวเองทำไม ไม่มีใครแซวเอเองเลยนะชงเองเล่นเองเจ็บเองนักเลงพอนะคะเลิกนับแล้วจะไปนับทำไมนับแล้วมันจะเกิดประโยชน์อีหยังวะใช่ไหม แล้วแต่คนแล้วแต่คนมันก็เรื่องสำคัญเรื่องที่เราว่าสำคัญคนอื่นอาจว่าไม่สำคัญแต่เรื่องที่คนอื่นว่าไม่สำคัญมันอาจจะสำคัญก็ได้คือแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็ต้องศึกษาคู่ของตัวเองให้ดีๆโอเคปะมาดูคอมเมนต์แรกกันคอมเมนต์แรกบอกว่าน่าสงสารแม่ก้อยอะสงสารแม่ก้อยทำไม นะนี่บอกว่าแม่ก้อยอยู่ดีๆนะจากอายุ47ก้าวกระโดดไป49เลยมันเกินไปแล้วนะน้องออมคือถ้าลดอายุแม่แม่จะไม่ว่านี่เพิ่มอายุให้แม่ทีไป2ปีเลยด้วย ออมอะจำได้แค่อายุของคนคนเดียวแหละ และขอบอกเลยว่าไม่ใช่อายุของตัวเองด้วยเช่นกัน ใครล่ะคะใครล่ะคะใครล่ะคะทุกคน ใช่ไหม เอาจริงเธอน้องออมก็จำอายุตัวเองไม่ได้เหมือนกันแหละบ้าน่าบ้า พูดไปนะ ไหน อันนี้บอก แต่น้องออมจำวันเกิดพี่หลิงได้เนาะ นะ เดี๋ยวนะ อันนี้ดู ทำไมจะจำไม่ได้ แหม พี่หลิงกับน้องออมก็ดังมาด้วยกัน แล้วก็เรื่องราววันเกิด เลขวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเลขที่แบบ คือเขารู้กันน่ะ มันก็ต้องจำได้นั่นแหละ ใช่ไหม แต่กับอายุแม่ก้อยหรืออายุน้องอาร์ตก็ไม่ได้แบบจะมีการตอกย้ำอะไรมากมาย เพราะไม่ได้มีแฟนคลับเหมือนพี่หลิงน้องออมก็ย่อมยากแก่การจำวันได้ แต่ว่าจะให้บวกลบอายุมันก็เนาะ อันนี้บอกไปเลยตรงๆว่าน้องออมจำได้แค่อายุพี่หลิงเท่านั้นแหละ โดนใจแม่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 หัวเราะนะคะ เขาบอกเธอดูหน้าแม่ก้อยเดชตอนที่น้องออมแบบ หาว่าแม่ก้อย49แม่ก้อยเจือนเลยอะ เจือนเลย คือที่จะมาบอกก็คือว่า คนเรารักกันเราก็ต้องเข้าใจนิสัยเขาบางทีว่าในความเห็นของน้องออมอะนะคะ มันก็เรื่องวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้แบบสำคัญแบบว่า ถึงขนาดจะต้องเอามาเป็นประเด็น คือถ้าจำได้ก็จำได้ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องโกรธนะ ก็ลองใครจำวันเกิดน้องออมไม่ได้บ้างดิ น้องออมจะน้อยใจไหม เอว่าไม่นะ ดูสไตล์น้องออมอะ ที่น้องออมเล่าอะ สไตล์บ้านน้องออมคือค่อนข้าง ชิลๆอะ ชิลๆ แล้วก็ง่ายๆ เนาะ พ่ออ๊อกอะไรแม่ก้อยอะไรอย่างเงี้ย เขาออกแนวแบบ ก็ยอมๆกัน ใช่ไหม แล้วน้องออมก็เป็นคนออกมายืนยันการันตีเองด้วยว่าเป็นคนค่อนข้างยอมคน กับพี่หลิงอะ ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นฝ่ายยอม มันก็น่ารักตรงนี้แหละ ก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างเงี้ยอยู่กันยาว นะ อ่ะ เพื่อไม่ให้นะคะ เป็นการคิดถึงพี่หลิงจนเกินไปนี่ เคยเห็นภาพเซตนี้กันยังไง เอเพิ่งเห็นเหมือนกัน แล้วเจ้าของโพสต์ทำเอาใจหาย บอกว่า อ้าย หลิงหลิงอยู่เซี่ยงไฮ้หรอ ดีใจจังที่พี่หลิงจะได้แบบ enjoy มีเวลา enjoy กับตัวเองบ้าง นะ เอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขารู้ว่าเป็นเซี่ยงไฮ้นะ แต่เอก็มาเห็นอะไรเอ เดี๋ยวนะ คอมเมนต์ ไหนคอมเมนต์เขาว่าไง คอมเมนต์บอกว่า เธอ นะ เขาบอก นี่มันงานโยเกิร์ต โยเกิร์ต คือภาพเก่าที่ไม่เคยเห็นแล้วเอามาเล่าใหม่แล้วกัน เป็นภาพตั้งแต่พี่หลิงไปงานโยเกิร์ตค่ะ ภาพเก่านะ แต่ว่าเราเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกป่ะ ใช่ไหมทุกคน เอเพิ่งเห็นนะ เขาบอก บอกว่า นี่ฉันว่าฉันไม่ค่อย ฉันว่ามันเกิดก่อน เดี๋ยวนะ มันเป็นภาพเก่านะ ฉันดูแล้วเนี่ย ภาพพี่หลิงอันนี้เป็นภาพเก่านะ ฉันก็ว่างั้นแหละ ก็ฉันก็เพิ่งเจอหลิงหลิงเมื่อวานที่ตึกเตย จะเป็นพี่หลิงได้ยังไง เขาก็ชักสับสนแล้วไง เอ จงยียุ่งๆอ่ะ แล้วภาพเซตนี้เอามาจากไหนอะคะ จากพี่หลิงหรอหรือไง มันคือเกิดความสับสนกันว่า เอ้า พี่หลิงไปโหไปเซี่ยงไฮ้หรอ แล้วประเด็นคือเขารู้ได้ไงว่าภาพถ่ายเซตแค่เนี้ยออกมาไม่กี่อย่างอย่างเงี้ย แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นจากเซี่ยงไฮ้ ใครรู้บ้างมาบอกหน่อยนะคะ แต่เขาบอกไม่ใช่หรอกเธอภาพเก่าแน่นอน เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเจอพี่หลิงที่ตึกเตยเองอยู่ดีจะโผล่ไปเซี่ยงไฮ้ได้ไงไปถ่ายตอนไหนนะ เธอนี่เป็นงานจากโยเกิร์ต มันเป็นคล้ายๆแบบ ภาพตั้งแต่สมัยงานโยเกิร์ต เขาบอก อ๋อ อย่างนี้นี่เองไม่ต้องสงสัยเลยนะ ขอบคุณมากเลยที่มาบอก หลายคนสับสนนะ หลายคนสับสน เขาบอกว่า เอ๊ะ ตกลงพี่หลิงอยู่ไหนกันแน่ อยู่เซี่ยงไฮ้หรืออยู่ไทย แล้วคนนี้เขามาบอกว่า พี่หลิงรู้สไตล์ผู้ชมของตัวเอง คือจะค่อนข้างแบบว่า เฮ้ย เอ๊ะ ยังไงวะ ภาพนี้มันอยู่ในเซี่ยงไฮ้ แต่เมื่อวานเราเพิ่งเจอพี่หลิงที่ตึกเตย ตกลงพี่หลิงตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ประเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่อะไรอย่างเงี้ย เขาบอก เนี่ยแหละ พี่หลิงรู้ว่าเดี๋ยวแฟนคลับตัวเองจะต้องแบบสงสัยมากเลยนะ ไหน อันนี้ดูนะ เขาบอก หลังจากพี่หลิงแต่งเป็นตัวโจ๊กเกอร์ใช่ป่ะ แล้วพี่หลิงก็เสิร์ฟเราต่อด้วยลูกสาวอ่อนหวานให้พวกเราแบบนะ ตราตรึงแบบหลายหลายรสชาติอ่ะ จะได้ไม่น่าเบื่อ จะได้ไม่น่าเบื่อ อ้าว แต่ฉันว่าพี่หลิงกำลังยุ่งอยู่กับการซ้อมคอนอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอยู่ดีไปโผล่เซี่ยงไฮ้อีกอะ งง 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 คือแต่ละคนคืองงไปเลยนะ เขาบอกว่า เนี่ยแหละเป็นการพิสูจน์ว่าพวกเราเหล่าแฟนคลับจะไม่มีทางได้รู้หรอกว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตน้องๆ ตลกไหมล่ะ เราอะกำลังคิดหนักว่าหลิงออมอะกำลังยุ่งอยู่กับการซ้อมใช่ป่ะ แต่จริงๆหลิงหลิงอยู่เซี่ยงไฮ้ เขาบอก no way เธอนะ พี่หลิงตอนนี้ไม่ได้อยู่เซี่ยงไฮ้ มันเป็นภาพเก่าเธอ สรุปยังไงคะ คาดการณ์ว่าถ้าให้เอสรุปหรอ คือเอก็ยังสงสัยเป็นช่วงๆนะ ว่าหนึ่ง เขารู้ได้ไงอ่ะ จากภาพถ่ายแค่นี้ว่าพี่หลิงอยู่เซี่ยงไฮ้ แค่นี้เองเขาก็รู้แล้วอยู่เซี่ยงไฮ้นะคะ สงสัยอันที่สองก็คือ เมื่อกี้คิดได้ว่าสงสัยอะไรอีกนะ คำถามคือทำไมเขารู้แค่ว่าภาพเนี้ย พี่หลิงถ่ายแค่นี้ก็รู้ว่าเป็นเซี่ยงไฮ้ใช่ป่ะ นะ แล้วก็สองเขา มีคนรู้อะว่าเนี่ยเป็นภาพเก่าตั้งแต่สมัยงานโยเกิร์ตนะ ก็คือโยเกิร์ตอะแล้วก็ค่อยเอามาโพสต์ตอนนี้เท่านั้นแหละนะจ๊ะเอาล่ะก็ใครรู้อะไรก็มาช่วยเอขยายความหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้แฟนๆกำลังสงสัยกันมากเลยเห็นพี่หลิงน้องออมกำลังยุ่งอยู่กับการซ้อมแฟนคอนที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วไม่ใกล้ไม่ไกลนี้แล้วทำไมอยู่ดีเดี๋ยวก็เป็นโจ๊กเกอร์เดี๋ยวก็ไปโผล่เป็นสาวหวานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ตกลงพี่หลิงอยู่ไหนกันแน่ นะ ความเห็นเอเหรอก็ตามที่เขาเล่ากันแหละภาพเก่านะคะสมัยงานโยเกิร์ตแต่พี่หลิงหรือเปล่าพี่หลิงเป็นคนเอามาลงไหมคะไม่รู้ว่าไม่รู้ใครเอามาลงเอยังไม่มีเวลาดูเลยแต่เห็นเขามาโพสต์กันนะคะน่าจะเป็นภาพเก่าแต่ตอนนี้พี่หลิงอยู่ไทยค่ะไม่ได้บินไปไหนหรอกถ้าบินไปไหนถ้าไปบินไปเซี่ยงไฮ้เหรอคุณคิดว่าจะรอดพ้นสายตาของเรา FC เหรอไม่ว่าจะสุวรรณภูมิไม่ว่าจะผูตงที่เซี่ยงไฮ้คุณคิดว่าจะรอดสายตาแฟนคลับพี่หลิงที่สนามบินได้หรอมันต้องมีโมเมนต์สนามบินออกมาอยู่แล้วนี่เงียบกริบ ไม่ได้ไปไหนหรอกครับอยู่ไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมนะคะก็คลิปนี้เอามาแก้คิดถึงหลิงออมละกันนะมันใกล้งานแฟนคอนเข้ามาทุกทีแล้วก็เชื่อว่าพี่หลิงน้องออมก็ตื่นเต้น แฟนๆเองก็ตื่นเต้น แฟนๆหน้างานเองก็ตื่นเต้นแฟนๆที่ซื้อ live stream ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นกันหมดเลยเอก็ตื่นเต้นเอตื่นเต้นธรรมดาได้ป่ะทำไมต้องตื่นเต้น มันจะได้ feeling ต้องมาโอเคปะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงหรือว่ามีข้อมูลอะไรเอคิดถูกใช่ไหมที่ว่ามันเป็นภาพเก่า นะคะแล้วก็ตอนนี้พี่หลิงอยู่ไทยแหละไม่ได้บินไปนอกอะไรเลยหรอกนะเอาแต่ซ้อมแฟนคอนเป็นงานใหญ่คุณต้องเอาให้เด็ดขาดเอาให้เด็ดขาด เอเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะใครรู้ความจริงมาบอกเอหน่อยนะเอาล่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ